ที่ผมอยากจะพูดบอกมาเลยว่าเพลงของไอ้เจ้า King Legacy เนี่ยคือแบบว่าโคตรเพราะเลยภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มา แต่ถ้าหากคุณอยากหาร้านราคาบ้าๆสุดคุ้มต้องนี่เลย LawaBux ร้านบริการสุดคุ้ม เช่นระบบการเติมเพชร Free Fire Robux VIP Server rate 6ขั้นต่ำ17 บาท บริการจำหน่ายผลเติมเพชรต่างๆอีกมากมาย ไก่ตันอีกเพียบ ลิงก์ร้าน LawaBux อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณครับผม ขอพื้นที่สปอนแป๊บ ใครแบบที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับ แบบผมนะครับ ต้องแนะนำนะครับ I have CPU นะครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับ เป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะครับที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับ งบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับ ผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมชอบฟังนี้นะครับผมเลยเปิดเพลงเล่นเกมนี้ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็พบกับเราและเช่นเคยนะคุณผู้ชม NEO GAMING เองนะครับ หรือว่าใครที่อ่านว่า NEO GAMING เดี๋ยวกูจะไปต่อยให้ถึงที่บ้านเลย ไม่ใช่หยอกๆโอเคครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับพี่ก็มากับหมวกคู่ใจสีม่วงสีเดิมนะคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการ spoil เว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าคลิปที่แล้วนี่เราทำคลิปไปเลย King Legacy ใช่ไหมบอกเลยว่าเป็นคนเละเทะเลยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวอันนึงก็เป็นน้ำแข็งเดี๋ยวอันนึงก็เป็นสายฟ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเรียบเรียงใหม่กันนะครับ คือผมก็ให้จะงงเหมือนกันแหละ เอาจริงก็งงเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็ไม่รู้มันคืออะไรอะเอาจริงนะ เพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าไอไฟสีฟ้านี่จะเข้ามาหรือเปล่า แต่ที่รู้อะคือการ spoil หรือว่าการบอกไอไฟสีฟ้านี่มันคืออะไรอะคือมันโคตรงงเลยเว้ยนะครับก่อนที่คนจะไปดูนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมโอเค ไปดูกันใน part 2ดีกว่าว่าคลิปนี้จะเป็นยังไง part 2สำหรับเปลวไฟ1 part 2สำหรับเปลวไฟ2เป็นไงไปดูกันคุณผู้ชมไปเลย ไปสักทีเถอะขอร้องละ ในคลิปที่แล้วครับเราทำการ spoil นี่ไปใช่ไหมมันคืออะไรนะข้างบนน่ะเดี๋ยวผมนะไม่ใช่ข้างบนดิมันคืออันนี้ มันคืออันนี้ when fire is hot นะครับเมื่อไฟมันร้อน <laughs> อันนี้คือที่เรา spoil ไปในคลิปที่แล้วนะคุณผู้ชมนะครับผมก็ว่าเฮ้ยทำไมมันดูเป็นไฟแต่มีในสมองกูคิดว่ามันเป็นสายฟ้าวะคือไม่รู้เหมือนกันในตอนนั้นผมคิดอะไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตอนที่พี่มาคิดดูเรียบเรียงใหม่นะพี่คิดว่ามันได้เป็นไฟสีฟ้าจริงๆแล้วอะผมบอกเลยว่า King Legacy นะ spoil แต่ละอย่างนี่คือปวดหัวทุกอันเลยโคตรยากเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะเครดิตสำหรับ King Legacy ด้วยนะครับข้างล่างคลิปถ้าใครที่แบบว่าอยากมาดูก็มาดูเต็มๆได้นะครับที่ข้างล่างเนาะโอเคนะครับเขามีโลโก้น้ำแข็งไว้เป็น ice cube แล้วก็มีไอ้นี่นะคุณผู้ชมเป็น skill สีฟ้าอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็มีกับ snow ด้วยนะครับกดไว้ด้วยแล้วกัน โอเคนะครับโพลีเลตนะครับหรือว่าโพลีนะครับเขาได้ทำการโพสต์นะครับว่าเปลวไฟสีน้ำเงินหมายถึงการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับสิ่งนี้บ่งบอกว่าก๊าซถูกเผาไหม้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเผาหรือว่าสิ้นเปลืองก๊าซหรือว่ามันจะมีแบบว่าคอมเมนต์ที่เขาบอกกันนะครับคือที่คนดูเขียนเนี่ยนะครับคือว่าไฟเนี่ยนะครับถ้ามันร้อนแบบถึงจุดสูงสุดเนี่ยหรือว่ามันเผาไหม้แบบสมบูรณ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากสี สีแดงหรือว่าสีส้มธรรมดาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าอะไรมานี้นะครับซึ่งอันเนี้ยมีคนคอมเมนต์ค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้โอเคครับทุกคนจะขอเสริมตรงนี้นะครับว่ามันแบ่งกันนะครับสำหรับ Sneak Peek อันนี้นะครับคือจะมีสีฟ้าที่มันเป็นไฟสีฟ้าเก่าคืออันนี้นะแล้วการใหม่เนี่ยเป็นรูปนี้นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งสองอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งอันใหม่เนี่ยน่าจะเป็นอะไรผลใหม่เกี่ยวกับน้ำแข็งหรือว่าอะไรแล้วแต่นะคุณผู้ชมแต่คืออันเก่าเนี่ยแน่นอนว่าเป็นไฟสีฟ้า ซึ่งไฟสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นไฟนะครับที่ร้อนที่สุดนะครับคือต้องบอกก่อนว่าปกติเราจะเห็นแต่ไฟสีแดงใช่ไหมซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะมีไฟทั้งหมดน่าจะประมาณ4สีนะคือมีสีแดงสีส้มสีขาวแล้วก็สีฟ้ามั้งซึ่งไฟสีฟ้าเนี่ยเป็นไฟที่ร้อนที่สุดเลยมานี้นะคุณผู้ชมที่ผมไปอ่านดูนะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับมีโลโก้น้ำแข็งนะคุณผู้ชมโลโก้น้ำแข็งอันนี้ผมไม่อยากจะมั่นใจเลยว่าเป็นน้ำแข็งหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าน้ำแข็งนี่มันทำเกือบจะหมดแล้วบ้าในเกมนะฮะเอาเป็นว่านะครับคนดูคิดว่าไอ้รูปเนี้ยนะครับที่มันคืออะไรดีกว่านะคุณผู้ชมไอ้รูปนี้คืออะไรนะคุณผู้ชมนะครับถ้าใครคิดว่าเป็นน้ำแข็งจริงอยู่ที่เขาแบบมีโลโก้น้ำแข็งหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเลยกันโอเคคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าจะมาหาคอมเมนต์คนดูอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะครับไม่เป็นคลิปที่ มาบอกเลยว่ามันคืออะไรนะเป็นว่าผมจะไม่อะไรมั่วแล้วกันคนดูคิดว่าไงคอมเมนต์มาแล้วกันล่างคลิปกันนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผม bye see you again ครับ